สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะดิฉันนันทพัฒน์คงหินพบกันในรายการรั้วข่าวเทศบาลนครหาดใหญ่นำเสนอกิจกรรมและภารกิจของเทศบาลนครหาดใหญ่ในรอบวันค่ะสำหรับกิจกรรมแรกในวันนี้นะคะเทศบาลนครหาดใหญ่ได้ให้การต้อนรับคณะศึกษาดูงานจากจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะซึ่งได้มาดูงานด้านการกำจัดขยะมูลฝอยโดยแปลงเป็นพลังงานไฟฟ้าของเทศบาลนครหาดใหญ่ค่ะ เทศบาลนครหาดใหญ่โดยนายแพทย์รุ่งโรจน์กัวพานิชรองนายกเทศมนตรีนครหาดใหญ่พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการร่วมต้อนรับคุณธรรมรัตน์ลีลสุรีธรรมประธานคณะกรรมการสิ่งแวดล้อมและความปลอดภัยโรงพยาบาลสวนสรานรมจังหวัดสุราษฎร์ธานีและคณะได้มาศึกษาดูงานด้านการกำจัดขยะมูลฝอยโดยแปลงเป็นพลังงานไฟฟ้าของเทศบาลนครหาดใหญ่และด้านการคัดแยกขยะรีไซเคิลอีกทั้งยังมีการบรรยายให้ความรู้โดยนางสาวพันนีบัวจีนนักวิชาการสุขาภิบาล 8 ว กลุ่มงานส่งเสริมสิ่งแวดล้อมและนางสาวคณิชยาผอมเอียดตัวแทนชุมชนป้อม 6 เพื่อเป็นการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นและนำความรู้ที่ได้มาประยุกต์ใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดณหอประชุมสำนักการช่างเทศบาลนครหาดใหญ่สำหรับโครงการก่อสร้างและบริหารจัดการระบบกำจัดขยะมูลฝอยชุมชนโดยแปลงขยะเป็นพลังงานไฟฟ้าเป็นนโยบายของเทศบาลนครหาดใหญ่ที่มีแนวคิดและนำเทคโนโลยีใหม่ๆมาใช้ในการกำจัดขยะจึงได้ร่วมกับบริษัทจีเด็กจำกัดดำเนินโครงการดังกล่าวโดยใช้เทคโนโลยีชั้นสูงจากยุโรปที่ได้รับการยอมรับและผ่านการรับรองคุณภาพตามมาตรฐานชั้นสูงของยุโรปมีกำลังความสามารถรองรับในการกำจัดขยะชุมชนไม่น้อยกว่าวันละ 250 ตันและแปรรูปเป็นพลังงานไฟฟ้าประมาณ 6.7 เมกะวัตต์ซึ่งรองรับการกำจัดขยะมูลฝอยของเทศบาลนครหาดใหญ่และยังรองรับการกำจัดขยะมูลฝอยจากองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นข้างเคียงอื่นๆด้วยสามารถช่วยเหลือองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นข้างเคียงที่มีปัญหาสถานที่กำจัดขยะมูลฝอยเป็นโครงการที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมอย่างยั่งยืนและช่วยแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนพร้อมทั้งสนองตอบต่อความต้องการของประชาชนในการดำเนินการจัดการด้านขยะมูลฝอยจากชุมชน นอกจากนี้ยังส่งเสริมและสนับสนุนให้ชุมชน เข้ามามีส่วนร่วมในการจัดการขยะต้นทาง การจัดการขยะกลางทาง โดยมีการจัดการขยะปลายทางอย่างถูกหลักสุขาภิบาล ซึ่งจากการที่เทศบาลสนับสนุนให้ชุมชนเข้ามามีส่วนร่วม ในการจัดการขยะชุมชนอย่างเป็นระบบ ส่งผลให้มีชุมชนจัดการขยะสำเร็จอย่างเป็นรูปธรรม และผ่านการคัดเลือกจากกรมส่งเสริมคุณภาพสิ่งแวดล้อมมาอย่างต่อเนื่อง ตั้งแต่ปี 2556 และในปี 2559 มีชุมชนผ่านการคัดเลือกให้ได้รับรางวัลชุมชนปลอดขยะ Zero Waste ทั้งนี้จึงได้รับความสนใจจากหน่วยงานและองค์กรอื่นๆ มาเรียนรู้และศึกษาดูงาน ด้านการกำจัดขยะมูลฝอย โดยแปลงเป็นพลังงานไฟฟ้าของเทศบาลนครหาดใหญ่อย่างต่อเนื่อง
ค่ะก็เรียกได้ว่างานด้านการกำจัดขยะมูลฝอยโดยแปลงเป็นพลังงานไฟฟ้าของเทศบาลนครหาดใหญ่นะคะ ได้รับความสนใจจากองค์กรต่างๆนะคะ มาศึกษาดูงานกันอย่างต่อเนื่องเลยทีเดียวค่ะ และอีกหนึ่งกิจกรรมนะคะสำหรับการจัดการแข่งขันทักษะทางวิชาการระดับภาคใต้ครั้งที่ 12 ประจำปี 2559 นะคะ ซึ่งได้ผ่านพ้นกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ และในวันนี้นะคะเราก็จะนำเสนอในเรื่องของการมอบเหรียญแล้วก็สรุปผลการแข่งขันนั่นเองค่ะ
สำหรับการจัดการแข่งขันทักษะทางวิชาการระดับภาคใต้ครั้งที่ 12 ประจำปี 2559 ภายใต้ชื่อ หาดใหญ่วิชาการสานสัมพันธ์ ซึ่งจัดขึ้นระหว่างวันที่ 22 ถึง 24 มิถุนายน 2559 ณ ศูนย์ประชุมนานาชาติ ฉลองสิริราชสมบัติครบ 60 ปี มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ โดยเทศบาลนครหาดใหญ่เป็นเจ้าภาพในการจัดกิจกรรมการแข่งขัน ซึ่งได้เสร็จสิ้นการแข่งขันเป็นที่เรียบร้อย และมีการมอบเหรียญรางวัลให้แก่ผู้ชนะการแข่งขัน ในวันที่ 24 มิถุนายน ใน 13 กลุ่มสาระคือ กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศ กลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ กลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์ กลุ่มสาระการเรียนรู้การงานอาชีพและเทคโนโลยี กลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษา ศาสนา วัฒนธรรม กลุ่มสาระการเรียนรู้สุขศึกษาและพละศึกษา กลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะ ระดับศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก ระดับประถมวัย การแข่งขันหุ่นยนต์ การประกวดโครงงาน การประกวดสื่อนวัตกรรมทางการศึกษา โดยสรุปผลการแข่งขันใน 10 อันดับดังต่อไปนี้ อันดับที่ 1 เทศบาลนครภูเก็ต จังหวัดภูเก็ต ชนะเลิศ 19 รางวัล 62 เหรียญทอง อันดับที่ 2 เทศบาลนครตรัง จังหวัดตรัง ชนะเลิศ 15 รางวัล 61 เหรียญทอง อันดับที่ 3 องค์การบริหารส่วนจังหวัดกระบี่ ชนะเลิศ 11 รางวัล 17 เหรียญทอง อันดับที่ 4 เทศบาลนครศรีธรรมราช จังหวัดนครศรีธรรมราช ชนะเลิศ 10 รางวัล 36 เหรียญทอง อันดับที่ 5 เทศบาลนครหาดใหญ่ จังหวัดสงขลา ชนะเลิศ 9 รางวัล 56 เหรียญทอง อันดับที่ 6 เทศบาลนครสุราษฎร์ธานี จังหวัดสุราษฎร์ธานี ชนะเลิศ 7 รางวัล 37 เหรียญทอง อันดับที่ 7 เทศบาลเมืองทุ่งสง จังหวัดนครศรีธรรมราช ชนะเลิศ 6 รางวัล 33 เหรียญทอง อันดับที่ 8 เทศบาลเมืองกระบี่ จังหวัดกระบี่ ชนะเลิศ 6 รางวัล 34 เหรียญทอง อันดับที่ 9 องค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ต ชนะเลิศ 5 รางวัล 48 เหรียญทอง อันดับที่ 10 องค์การบริหารส่วนจังหวัดสุราษฎร์ธานี ชนะเลิศ 5 รางวัล 19 เหรียญทอง สำหรับการจัดกิจกรรมการแข่งขันทักษะทางวิชาการระดับภาคใต้ในครั้งนี้ ได้รับความร่วมมือจากองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทั้ง 126 แห่ง จาก 14 จังหวัดภาคใต้เป็นอย่างดี ซึ่งการจัดงานในครั้งนี้เพื่อเป็นการแสดงถึงศักยภาพในการจัดการศึกษา และยังเป็นการเผยแพร่ผลงานทางวิชาการ เพื่อเป็นการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ อีกทั้งยังเป็นการสร้างเครือข่ายทางวิชาการ ระหว่างองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ได้นำประสบการณ์ที่ได้รับไปพัฒนาการจัดการศึกษาให้มีคุณภาพและมาตรฐานมากยิ่งขึ้น
ครับก็พวกเรามาจากโรงเรียนอุบลรัตนราชกัญญาราชวิทยาลัยพัทลุงครับสังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดพัทลุงครับวันนี้พวกเราก็ได้รางวัลชนะเลิศอันดับหนึ่งได้เหรียญทองครับก็ขอขอบคุณคณะคุณครูทุกๆท่านและท่านผอ.ใจดีของเราและขอขอบคุณผู้จัดการ หาดใหญ่วิชาการก็ต้องขอขอบคุณมากๆครับวันนี้พวกเราทำมาเต็มที่แล้วครับ
วันนี้นะคะพาเด็กๆมาแข่งขันการต่อเลโก้ค่ะ นักเรียนของเรานะคะได้รับรางวัลชนะเลิศอันดับหนึ่งเหรียญทองได้คะแนน 99 คะแนนเลยค่ะ ในการฝึกซ้อมนะคะ ก็เอาจากประสบการณ์ตรงของเด็กๆค่ะ คือให้เด็กๆได้ไปเรียนรู้มาก่อนนะคะ ถึงประเพณีการลากพระของจังหวัดตรัง แล้วก็นำมาให้เด็กได้ฝึกซ้อมกันค่ะ ขอบคุณค่ะ
ก็การจัดงานหาดใหญ่วิชาการครั้งที่ 12 ประจำปี 2559 ซึ่งเทศบาลนครหาดใหญ่ของเราโดยท่านดร.ไพรพัฒโน นายกเทศมนตรีก็ได้นำทีมงานจัดการแข่งขันเป็นที่เรียบร้อยนะคะใน 13 กลุ่มสาระวิชาทั้งหมด 140 รายการนะคะ เราก็ได้รับความร่วมมืออย่างดียิ่งจากพี่น้ององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในภาคใต้ทั้งหมด 126 อปท.ด้วยกันนะคะ นอกจากจะส่งนักเรียนเข้าร่วมแข่งขันประกวดแล้วก็ยังส่งทีมงานมาจัดบูธนิทรรศการเพื่อแสดงศักยภาพของการจัดการศึกษาแสดงถึงความเข้มแข็งของการจัดการศึกษาของท้องถิ่นเรานะคะ ก็ได้นำเอาผลงานทางวิชาการมาเผยแพร่ให้พี่น้องชาวท้องถิ่นของเราได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้ และก็ได้เห็นถึงความรักความสามัคคีของพี่น้องในท้องถิ่นภาคใต้นะคะ ที่ได้ความร่วมมือกับเทศบาลนครหาดใหญ่เป็นอย่างดียิ่งนะคะ ทุกอย่างก็เป็นไปด้วยความเรียบร้อย ทุกคนมีความสุขและขณะนี้โค้งสุดท้ายของเราก็ดำเนินการมา จนถึงณบัดนี้นะคะเราก็ประสบความสำเร็จมากทีเดียวสำหรับการแข่งขันในครั้งนี้
ค่ะและสำหรับการจัดการแข่งขันทักษะทางวิชาการระดับภาคใต้ในครั้งนี้นะคะ ซึ่งเทศบาลนครหาดใหญ่ของเราเป็นเจ้าภาพค่ะ ก็ได้รับความร่วมมือจากองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ทั้ง 126 แห่งจาก 14 จังหวัดภาคใต้นะคะ เป็นอย่างดีเลยทีเดียว เรียกว่าเทศบาลนครหาดใหญ่ของเรานะคะ มีความพร้อมแล้วก็มีศักยภาพอย่างมากเลยทีเดียวค่ะ และนี่ก็คือกิจกรรมและภารกิจของเทศบาลนครหาดใหญ่ในวันนี้นะคะ คุณผู้ชมสามารถติดตามรายการรั้วข่าวเทศบาลนครหาดใหญ่ได้ใหม่นะคะ ทาง Hi Cable TV และเคเบิล 93 ในทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลาเดียวกันนี้สำหรับวันนี้หมดเวลาแล้วค่ะ ดิฉันนันทพัฒน์คงหิน ต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อน สวัสดีค่ะ